เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในหัวข้อของการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับว่า เราจะติดตั้งขนาดไหนดี แล้วก็มันประหยัดไฟเท่าไหร่ และมันเหมาะกับใครนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ หัวข้อแรกของเรานะครับก็คือเราจะติดตั้งขนาดไหนดีนะครับ การที่จะตอบคำถามข้อนี้ได้นะครับ เราต้องมีข้อมูลก่อนอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หน่วยไฟที่เราใช้ใน 1 วันนะครับ ซึ่งวิธีการของผมที่ผมใช้ในส่วนตัวนะ ผมจะ ทำการถ่ายรูปตอน 8 โมงเช้านะครับ 1 รูป แล้วก็ถ่ายตอน 5 โมงเย็นอีก 1 รูป เพื่ออะไร เพื่อจดว่าใน 1 วันนะครับ เราใช้ไฟ ใน 1 วัน แล้วก็เป็นตอนช่วงกลางวันด้วย เราใช้ไฟทั้งหมดกี่หน่วยต่อวันนะครับ ก็จะเก็บข้อมูลอย่างนี้นะครับ เป็นเวลา 7 วัน เป็นตัวแทนของการใช้ไฟตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งจริงๆข้อมูลตรงนี้ใครสามารถเก็บได้ มากก็ยิ่งเป็นผลดีนะในการประเมินการใช้งานจริงนะครับถัดมานะครับ พอผมได้หน่วยไฟทั้งหมด 7 วันใช่ไหม ก็จะเอามาเฉลี่ยกันนะครับ นั่นก็คือบวกกันแล้วหาร 7 ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะได้ค่า ก็จะได้หน่วยไฟเฉลี่ยใน 1 วันมานะครับ ตามตัวอย่างด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นว่าหน่วยไฟที่เราใช้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 15 กิโลวัตต์อาวนะครับ อันนี้เป็น 1 หน่วยต่อวันนะครับ ซึ่งเราจะเอาข้อมูลตัวนี้นะครับไปหาขนาดกำลังการติดตั้งที่เหมาะสมนะครับ โดยที่เราจะมี PSH หรือว่า Peak Sun Hour เนี่ยเท่ากับ 5 ชั่วโมงนะครับ สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับ PSH ก็คือ ชั่วโมงแดดนะครับที่เฉลี่ยใน 1 วัน ที่เราเฉลี่ยใน 1 วันใช่ไหม ก็บางท่านจะบอกว่า ที่จริงพระอาทิตย์มันขึ้นตั้งแต่6โมง7โมงเช้านะครับ แล้วก็ตกตอน6โมงเย็น1ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในการประเมินงานติดตั้งโซล่าเนี่ยเราจะเอามันมาเฉลี่ยรวมกันนะครับ แล้วก็เอาง่ายๆก็คือมันหักลบกบหนี้นะครับ ในช่วงที่แดดโดนเมฆบัง หรือว่าแดดมีค่าน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วในประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันจะมีหน่วยงานของกระทรวง เว็บของกระทรวงพลังงานนะครับ ที่จะมีค่าตัวนี้บอกนะเป็นรายจังหวัดนะครับ ก็สามารถนำข้อมูลตรงนั้นมาประเมินเบื้องต้นได้นะครับ กลับมาที่ตัวอย่างของเรานะครับ เราก็จะเอา หน่วยก็คือ E เท่ากับ P คูณ PSH นะครับ ก็คือกำลังการติดตั้งนี่แหละคูณชั่วโมงแดดนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับกำลังการติดตั้งอยู่ที่ 3 กิโลวัตต์ AC นะครับ ก็คูณชั่วโมงแดด 5 ชั่วโมงเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น 15 กิโลวัตต์อาวเนาะ ก็คือพลังงานหรือหน่วยไฟที่มันผลิตได้จากโซลาร์เซลล์นะครับ ถัดมามาดูกำลังการติดตั้งที่ 5 กิโลวัตต์นะครับ กิโลวัตต์ที่ผมใช้นี้จะเป็น AC ทั้งหมดนะครับจะไม่ใช้ของ DC นะ ก็ถ้าใครรู้กำลังการติดตั้งของ DC เนี่ยที่จริงก็เปลี่ยนเป็น AC ได้นะครับก็ดูประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์เป็นหลักนะครับหรือว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยDC per AC ratio นะครับก็จะอยู่ราวๆสัก 1.12 ถึง 1.2 ประมาณนี้นะครับกลับมาที่เรื่องของเรานะครับก็ กำลังการติดตั้ง 5 กิโลวัตต์นะครับ PSH เท่ากับ 5 ชั่วโมงนะคูณกันก็ได้ 25 กิโลวัตต์อาวนะใน 1 วัน 10 ก็ 10 คูณ 5 นะครับก็ได้ 50 กิโลวัตต์อาวครับ ทีนี้เราก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้วว่าระบบ 3 กิโลวัตต์ 5 กิโลวัตต์ 10 กิโลวัตต์เนี่ยเราควรจะติดระบบไหนนะครับ เนาะ ซึ่งดูจากการใช้งานไฟเราแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลวัตต์อาวนะครับผมก็เลยเลือกที่ติดตั้ง 3 กิโลวัตต์นะ ซึ่งสำหรับบางคนนะครับที่จะเลือก ติดที่ 25 กิโลวัตต์อาวได้ไหมถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกติดแค่ 3 พอนะ ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ก็ถ้าติดเผื่อเนี่ยอาจจะส่งผลต่อระยะเวลาในการคืนทุนนะครับหัวข้อถัดมานะครับก็คือมันสามารถประหยัดไฟได้เท่าไหร่นะครับ ก็เราจะใช้ข้อมูลเดิมเลยนะครับจากที่เราคำนวณเมื่อกี้นะว่าระบบ 3 กิโลวัตต์เนี่ยเราสามารถผลิตไฟฟ้าได้ทั้งหมด 15 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ สำหรับ บ้านที่อยู่อาศัยนะประเภทที่ 1 การไฟฟ้าเขาจะคิดเรานะครับค่าไฟหน่วยละ 4.4217 บาทเนาะ ก็ใน 1 วันเราผลิตได้ 15 หน่วยนะครับก็ 15 คูณ 4.4217 แล้วก็ 1 เดือนมี 30 วันใช่ไหมโดยเฉลี่ยก็ 15 คูณ 30 คูณ 4.4 นะครับก็จะตกอยู่ที่ 1,989 บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้เราก็มาหาระยะเวลาคืนทุนต่อนะครับ ซึ่ง วิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการคิด เบื้องต้นนะครับก็สำหรับระบบ 3 กิโลวัตต์นะครับ ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งทั้งหมด ในระบบเนี่ยรวมงานขออนุญาตรวมอะไรด้วยนะครับก็อยู่ราวๆ 150,000 บาทนะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับผมจะอิงตาม เว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานนะครับที่เขาจะมีประเมินให้เนาะก็หารระยะเวลาคืนทุนนะครับก็ง่ายๆเอา 150,000 หาร 1,900 นะครับก็ตก 75 เดือนนะครับ หรือคิดเป็นปีก็ประมาณ 6.3 6 ปี 3 เดือนนะครับซึ่งอายุขัยเฉลี่ยของโซล่าเนี่ยจะอยู่ราวๆ 15-20 ปีนะครับเราก็จะมีเวลาประมาณสัก9 ปี 10 ปีนะครับในการ คืน ในการใช้ไฟฟรีนะครับ ก็คือหลังจาก 6 ปี 3 เดือนไปแล้วนะข้อสุดท้ายเรานะครับก็คือระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเหมาะกับใคร หลักๆเลยก็คือมันเหมาะกับคนที่ใช้ไฟในเวลากลางวันเป็นหลักนะครับ สำหรับระบบ on grid นะครับแล้วก็ไม่มีการติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มเติม แล้วก็มันเหมาะกับคนที่จ่ายค่าไฟแพงนะครับ ยิ่งใครจ่ายค่าไฟเยอะๆเนี่ย การติดตั้งโซล่ายิ่งคืนทุนเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องแบบ สเกลใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ พวกส่วนลดพวกอะไรก็เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องเป็นบ้านที่มีหลังคามีพื้นที่สำหรับติดตั้งนะครับ ไม่มีเงา มาบดบังบนหลังคานะครับ ก็อย่างถ้าบ้านใครนะครับที่ค่าไฟแพง แต่ว่า เพื่อนบ้านหรือว่าตึกข้างๆนะครับขนาดสูงนะครับ แล้วก็มีเงาทอด พาดบนหลังคาที่เราอยู่นะตลอดทั้งวันนะครับ ก็ยังไม่เหมาะสมสำหรับการติดตั้งโซล่านะครับ ก็ไม่ควรจะติดด้วยซ้ำนะครับ ก็สรุปประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ สนใจจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อันนี้เป็นราคาที่ผมเห็นอยู่หน้าเว็บไซต์ PA Solar นะครับ ว่า 1 เฟสประมาณเท่าไหร่1 เฟส 3 กิโลวัตต์ประมาณเท่าไหร่ 5 กิโลวัตต์ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี้เป็นราคาของ 3 เฟสนะครับ ก็ ที่จริงราคาพวกนี้นะครับ ถามว่ามันจะถูกหรือมันจะแพงมากกว่านี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ ทั้งลักษณะหน้างานว่าบ้านที่อยู่ต่ำกับบ้านที่อยู่สูงนะครับ บ้านที่อยู่สูงก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า ความยากในการติดตั้งนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นะ อย่างเช่นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ในความคิดเห็นผมนะครับ จ่ายในราคาตั้งแต่ 120,000 จะรวมงานขออนุญาตเข้าไปด้วยนะครับให้ทำให้มันถูกต้องนะครับ หลักๆที่คุยกันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสงสัยในประเด็นไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้หยิบยกประเด็นไหนขึ้นมาพูดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ